ปัญหาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาเรารดน้ำลงไป น้ำก็จะไม่ยอมไหลนะคะ แช่อยู่แบบนี้นะคะ เราจะมาแก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณนายไอเดียนะคะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาแพรเซี่ยงไฮ้ที่ปลูกในกระถาง แล้วนานๆไปนะดินเขาก็จะแน่นนะคะ ปัญหาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาเราลดน้ำลงไป น้ำก็จะไม่ยอมนี่ไม่ยอมไหลไปไหนขังอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่งามนะคะแพรเซี่ยงไฮ้ของเราก็ไม่มีดอกนะเพราะว่าน้ำเขาจะขังอยู่แบบนี้ดินเป็นดาน ส่วนมากดินแบบนี้ก็จะเป็นดินถุง ถ้าเราเอาดินถุงมาปลูกนะคะ นานๆไปเวลาลดน้ำไปเนี่ยเขาก็จะเป็นดินเหนียวแบบนี้เลยนะคะนี่ น้ำไม่ไหลลงไปที่รากนะคะเขาก็เหมือนไม่ได้น้ำนะคะ ก็คือเจาะลงไปข้างล่างเนี่ยดินก็จะเป็นแห้งเป็นฝุ่นเลยนี่แบบนี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้นะคะ แต่เรายังไม่อยากเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็จะมาทำวิธีนี้กันเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้เป็นไม้ซีกนะคะ หรือว่าท่อนเหล็กเล็ก ๆ ก็ได้ที่แข็งแรงนิดนึงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะแทงลงไปค่ะ แทงลงไป ให้ถึงก้นกระถางเลยนะคะ แทงไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวไปโดนรากเขาขาดนะคะ แทงลงไปให้น้ำเนี่ยไหลลงไปตามช่อง ที่เรา แทงให้เป็นรูแบบนี้นะคะ แทงแล้วก็โยกโยกแล้วก็จิ้มลงไปให้ถึงก้นกระถาง เราจะใช้วิธีนี้กับไม้กระถางใหญ่ๆก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องใช้ เป็นชะแลงนะคะ ที่เราจะแทงลงไปที่แข็งแรงนิดนึง ถ้าดินแข็งมาก แล้วกระถางใหญ่มากๆเนี่ย เราต้องใช้เป็นแบบเหล็กใหญ่ๆ หรือว่า ชะแลงนะคะชะแลงก็คือท่อนเหล็กใหญ่ๆ แข็งๆนะคะ เอาไว้งัดของหนักๆนะคะ เนี่ยเราก็จะแทงลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำเนี่ย ไหลลงไปให้หมด ให้ทะลุถึงข้างล่าง นี่เลยนะคะ ให้เป็นรูแบบนี้เลยนะคะ นี่ ให้เป็นรูลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักของเราเนี่ยเป็นหัวเชื้อนะคะ ซึ่งหมักด้วยขี้วัวนะคะ แล้วก็มีหญ้านะคะ เป็นหญ้าขนสับนะคะ เนี่ยยังมีต้นของเขาอยู่เลยนะคะ แต่ใบเขาย่อยสลายหมดแล้วนะคะ มีต้นกล้วยนะคะ มีหญ้าขน มีแกลบดำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มีรำข้าวรำแป้งนะคะรำละเอียดเนี่ยค่ะ แล้วก็มีน้ำหมักนะคะเป็นน้ำหมักรกหมู ผสมกับน้ำตาลโอทึงนะคะ หมักเข้าไว้7 วันแล้วก็เอาไปหมัก แล้วก็พอหมักขี้วัวแล้วเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้1 เดือนเขาก็จะย่อยสลายออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นสารอาหารของต้นไม้โดยตรงเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไป แบบนี้เลยนะคะนี่ ถ้าเราทำรูใหญ่ๆไว้เราก็จะแยงเข้าไปในรูเลยนะคะ นี่นะ ต้นไม้ก็จะรากของเขาที่รากฝอยที่อยู่ลึกๆได้กิน ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะคะบอนไซของแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะจะต่างจากแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราปลูกบนดินนะคะเพราะว่า แพรเซี่ยงไฮ้ที่เป็นบอนไซแบบนี้รากเขาจะหยั่งลึกลงไป เวลาเรา ดึงเอาต้นขึ้นมานะคะจะมีแต่รากเขาทั้งนั้นเลยนะคะรากเขาจะ ห่อดินเข้าไว้เต็มไปหมดเลยนะคะรากเขาจะยาวมากแล้วก็เป็นรากฝอยเล็กๆเล็กๆนะคะ เขาต้องขยันมีรากเยอะๆเพราะว่าเขาจะได้หาอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้มีดอกนะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะใส่ลงไปขนาดเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำหมักของเรานะคะ ผสมน้ำลดลงไปนะคะ ขวดนี้จะบรรจุอยู่ที่ลิตรครึ่งนะคะขวดน้ำหมักของเราไม่ต้อง กะปริมาณอะไรมากมายนะคะ เราก็จะคะเนเอาเลยนะคะกะเอาเลยค่ะ กะเอานะคะ ดูสีของน้ำนะคะถ้าเราใช้ไปบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวเราจะแค่ดูสีก็รู้แล้วนะคะว่าใช้ได้ไหมนะคะเราก็จะเทน้ำหมักรกหมูของเราเนี่ยลงไป สีก็จะมาประมาณขนาดนี้นะคะ ถ้าเข้มกว่านี้ก็ต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ สีประมาณเหลืองทองทองแบบนี้ ค่ะ กะเอาเลยค่ะเพราะว่าของเราเป็นชีวภาพนะคะไม่เป็นอันตราย ถ้ายิ่งเราเอาไปรดที่โคนนะคะก็จะปลอดภัยมากๆถ้าไม่ถูกใบนะคะแต่ถ้าถูกใบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะผสมประมาณนี้เลยนะคะเราก็จะใช้น้ำหมักของเราเนี่ยลดลงไปแบบนี้เลยนะคะ นะ ก็ประหยัดที่เราจะซื้อป๊อกกี้มาฉีดเนาะ ใช้แบบนี้เลยนะคะเพราะในน้ำหมักเนี่ยเขาจะมีน้ำมัน ของหมูนะคะหรือของปลาเนี่ยอยู่แล้วเคลือบจับใบโดยอัตโนมัติเลยนะคะไม่ต้องไปใส่พวก สไลด์ผงซักฟอกแชมพูอะไรแล้วนะคะ วิธีแก้ดินดานนะคะแก้ดินแดงนะคะน้ำไม่ซึมลงนะคะก็เพื่อนๆทำแบบนี้กันเลยนะคะวันนี้ ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณนายไอเดียด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะได้ชมก่อนใครเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย